สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับแล้วก็พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นนะครับพี่ๆเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่15เดือน5 2023นะครับผม สำหรับนะครับในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆของเรานะครับตัววิ่งตัวรูดนี่ถือว่ามานะครับเนาะถือว่ามานะครับ แต่ว่าตัวเจาะไม่มานะครับพี่ๆ ตัวเจาะไม่มานะครับมาในเลขตารางแทนเนาะ ในงวดที่แล้วผมให้วิ่ง0รูด3นะครับพี่ๆผลที่ออกนะครับ63 40 77นะครับเบิ้ลอีกแล้วนะครับ หลังจากเว้นงวดเดียวเนาะ11 22แล้วก็77นะครับ ใครวิ่งรูดที่1 3นะครับพี่ๆเข้าไปที่นะครับเข้าไปที่เลขล่างชุด6ตัวนะครับ63นะครับของเราไม่มีนะครับพี่ๆของเราไม่มีนะครับส่วนใครวิ่ง0นะครับใครวิ่ง0หรือว่า0ไปรูดนะครับเข้าไปที่40นะครับผม เนาะผมก็เน้นให้อยู่นะครับหลัก4นะครับพี่ๆ49 3 3 4 4 2เนาะ นะครับผมแต่เขาไปออก40นะครับถ้าเกิดใครจับวินในเลขตารางนะครับพี่ เข้าไปที่40เนาะเลขล่างชุด6ตัวนะครับ ก็ในงวดที่แล้วก็มา0มา4มา3นะครับมา3มา3หลุด2นะครับในงวดที่แล้ว ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกถ้าเกิดใครจับวินในเลขตารางนะครับเนาะแล้วก็วิ่ง0รูด0นะครับ ส่วนแนวทางในงวดนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับรวมไปถึงพี่น้องทางสปป.ลาวด้วยนะครับ ก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์999นะครับผมเข้าไปสอบถามแอดมินดูก่อนได้นะครับ วันนี้นะครับเลขตารางของเรานะครับที่ผมจะให้นะครับพี่ๆก็จะมีเลข4เลข4เลข0นะครับ เลข1เลข2เลข9นะครับ แล้วก็เลข7นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้นะครับจับวินในเลขตารางได้นะครับพี่ๆ เลข จับตารางนะครับ2ตัวเด่นที่ผมจับได้นะครับก็จะมีในที่27 29 17 14 10 79นะครับผม ก็อาจจะมีเสียงฝนตกด้วยนะครับพี่ๆเนาะเมื่อกี้นี้ตกแรงมากเลยเพิ่งหยุดนะครับ นึกว่าจะไม่ได้อัดคลิปแล้วนะครับเพราะว่าฝนตกเสียงดังมากๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ6ชุดนะครับ ที่ผมจับมาตัวเด่นนะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับพี่ๆ ตัวเน้นตัวเจาะของเรานะครับ17นะครับผม14 10นะครับผมเนาะก็3ชุดนะครับสำหรับใครที่ทุนน้อยนะครับตามผมได้นะครับผมชื่นชอบเนาะ ในเลขตารางนะครับพี่ๆในงวดนี้ ที่ผมเด่นสุดนะครับก็จะมี1แล้วก็2นะครับเลขพี่น้องนะครับสลับชุดเด่นเลขตาราง นะครับใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับจับวินได้นะครับผม เลข3ตัวนะครับผมให้ไป3ชุดนะครับวันนี้ก็จะเป็นในที่227นะครับ712 714นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ3ตัวนะครับเด่นสุดก็จะเป็นที่714นะครับผม ส่วนเลขวิ่งลูดนะครับ วิ่งลูดในงวดนี้ผมให้วิ่งไปที่2นะครับ ลูดไปที่1นะครับพี่ๆเนาะก็ยัง เด่น1นะครับสำหรับโค้งสุดท้ายวันนี้ ถ้าอีกตัวหนึ่งก็7นะครับเลข7 <coughs> เลข7นี่ถือว่าก็เด่นอยู่นะครับสลับในงวดนี้นะครับแต่ว่าผมเลือกตัวที่เด่นสุดนะครับก็คือ2กับ1นะครับถ้าใครชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆก็สำหรับในคลิปนี้นะครับขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจแอดนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพี่ๆ ก็ใครได้แนวทางตัวเด่นจากผมหรือว่าได้มาจากอาจารย์ท่านอื่นนะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์999นะครับเข้าไปสอบถามแอดมินดูก่อนได้นะครับใครเข้าไปแล้วก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมรอลุ้นนะครับ2ทุ่มเนาะ2ทุ่ม20 26นะครับเนาะ2ทุ่ม26นะครับก็รอลุ้นว่าแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับจะมาในตัวประกบคู่หรือว่าวิ่งลูดหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ